จากพยานหลักฐานในคดีพบว่าคุณแตงโมดื่ม ดื่มไวน์เนี่ยน้อยที่สุดในบรรดาคนที่ไปทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าคุณแตงโมเมามากกว่าคนอื่นเนี่ยอันนี้เราพบว่าไม่น่าจะเป็นความจริง เอ่อ เรื่องปัสสาวะท้ายเรือนี่ไม่น่าจะเป็นความจริง
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วก็มีผมคิดว่ามี พยานที่ให้การเท็จเรื่องเหล่านี้ด้วยว่ามันทำได้นะฮะแต่ตำรวจเนี่ยไม่ยอมสอบ
อือฮึ
นะเพราะเขาบอกว่าเขาเคยทำมาแล้วเรือลำเดียวกันนี่แหละแต่ตำรวจก็จบแค่นั้นไม่ถามว่าทำยังไงแต่งกายยังไงเป็นยังไงคือไม่มีถ้าอ่านแล้วเนี่ยมันมีข้อสงสัยว่าทำยังไง
ค่ะ
เมื่อวานก็ได้ นำหลักฐานที่ได้จาก คดีเนี่ยฮะเอาไปเข้าสู่คดีที่ศาลรัชดาแล้วครับ
ค่ะ
แล้ว
ศาลรัชดา
ใช่พยานโจทก์ เขาเห็นหลักฐานอ่าเขาก็ยัง
ศาลอาญา
ตกใจเลยเขาถามว่าได้มาได้ยังไง
อ่า
จะให้เขา รับ เขาก็บอกไม่แน่ใจแต่พอเห็นลายมือในที่สุดก็ต้องก็ต้องรับครับเพราะมันเป็นคำให้การของเขากับตำรวจ
ค่ะ ก็คืออันนี้คือพยานโจทก์ก็คือฝั่งคุณแม่
มาเอามาเอาเอาพูดเลยแล้วกันนะคือเมื่อวานมีคุณหมอนิติเวชที่พูดถึงเรื่องบาดแผลไปขึ้นศาลที่รัชดา
ค่ะ
แล้วก็มีการถามว่าตกลงอ่ะแผลมันเกิดจากอะไรแน่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เลยมีการฉายทั้งวิดีโอ ที่ วันแรกเลยวันที่ครั้งแรกเลยที่หนึ่งมีนาที่บอกว่าหมอเขาบอกว่า บอกได้ว่าเกิดจากของมีคมแต่บอกไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรแล้วแล้วหลังจากนั้นก็มีการฉายวิดีโอ ที่ว่าเอาทดลองให้ลูกน้องเขานอนอยู่แล้วก็ ถ่ายเขาบอกเกิดจาก ฟินเรือทำให้เกิดแผลตรงนี้เขาใช้ว่าฟินเรือทำให้เกิดแผลตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ทำให้เกิดนี้ทำให้เกิดนี้
ค่ะ
แล้วก็
อืม
พอเราเอา เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าเกิดจากอะไรไม่ได้บอกเลยว่าเกิดจากใบพัดเรือแต่ทีนี้พอเอาคำให้การที่ให้กับ
ค่ะ
เจ้าพนักงานไปเขาก็เห็นเขาก็ เขาก็ถามว่าได้มาได้ยังไง
ค่ะ อ่า
เขาก็จะไม่เขาก็จะไม่รับแต่ตอนหลังก็เห็นว่าก็รับเขาก็บอกว่าอันนี้ผมฟังดูนะเพราะผมไม่ได้นั่นเนาะ ฟังจาก จิ้งจกเลยบนเพดานในศาลเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเข้าได้กับเขาไม่ได้บอกว่าเกิดจาก
เข้าได้กับ
ใบพัดเรือแต่ไม่ได้บอกว่าเกิดจากใบพัดเรือ
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าพอดีตำรวจเอาใบพัดมาลอง
อืม
ก็เลย ก็บอกว่าเข้าได้กับทีนี้ก็มีคนถามว่าไอ้นี้ถ้าตำรวจเอามีดมาให้ลอง
ค่ะ
ก็ต้องเข้าได้กับมีดเงินใช่ไหมแต่ผมก็ไม่รู้ความแตกต่างผมก็ไม่รู้จริงๆนะว่าเข้าได้กับเกิดจากมันยังไงแต่ในคลิปมันบอกว่าฟินเรือทำให้
อ่ะ
เกิดแผลนี้
ค่ะ
เอ๊ะถ้าบอกว่าฟินเรือทำให้เกิดแผลนี้มันจะแปลว่า เข้าไปได้กับฟินเรือหรือเกิดจากฟินเรือผมก็ไม่รู้ภาษาไทย
อืม
ดูที่ความตีความเอาเป็นว่าขอเชิญคุณหมอมาออก TV ดีกว่า
ค่ะ
เพื่อแฟร์ๆเนาะ
อ่า ก็คือให้ข้อมูลสองฝั่งอ่าได้นะคะคือเราสามารถที่จะเอ่อเชิญได้เพื่อที่จะให้ข้อมูลสองสองฝั่งนะคะ
ได้ และฝากถามสถาบันนิติเวชด้วย ซี ดี เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติสามปีกว่าไปแล้วยังไม่ได้เลย ทำไมสถาบันนิติเวชศาสตร์ขอไปสองสัปดาห์เขาให้เลย
คือจุดเรื่องของ จี พี เอส นะครับพี่เมย์เรา พิสูจน์จนจนหายสิ้นสงสัยแล้วนะครับว่ามีการแก้เวลาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาตรงภาพ ของถ่ายเดี่ยวตรงสะพานพระรามแปดอันนี้มีการแก้เวลานะครับแล้วก็เวลาในกล้องวงจรปิดนะครับใต้สะพานสังฮีอันนี้มีการแก้เวลาแน่นอนนะครับซึ่งหลักฐานพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในสำนวนแล้วมันเป็นดิจิตอลไฟล์มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปแล้วว่าข้อมูลที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้ครับมีการแก้ไข
อืม
ครับ
ค่ะ ก็คือเป็นภาพเอาภาพกล้องวงจรปิดอ่ะพูดถึงแล้วก็เอาขึ้นมาเลยนะคะ หน้า ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ กล้องวงจรปิดนะคะ เวลาที่ตกก็คือ ยี่สิบสอง สามสิบสี่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที สิบ วินาทีถูกไหมคะ เอกราชคะ
ครับ
ครับ
ภาพภาพภาพนี้อาจจะไม่ใช่ภาพที่มีการแก้ไข
อันนี้เป็นเป็นเวลาตกครับ
นะฮะ เป็นเวลาตกซึ่งซึ่งอยู่ในการแถลงของของตำรวจนะฮะว่าตกณเวลานี้แต่ภาพนี้อาจจะไม่มีการแก้ไขใดๆ
ภาพนี้เป็นเวลาตก
อืม
แต่มันเป็นภาพที่ถ่ายณสะพานพระรามแปด
อืม
ทั้งหมดสี่ภาพซึ่งมีปัญหา
ค่ะ
ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม
ว่ามีการแก้ไข
อ
ครับ
ใช่ฮะ
ืม
สี่ทุ่มสิบสาม
ฮะซึ่งเป็นภาพด้านหน้าของของอันนี้แหละครับ
ค่ะ
เป็นภาพด้านหน้าอันนี้แหละครับสี่ภาพนี้
อ่า ก็คือภาพสี่ภาพนี้นะคะ
ใช่ใช่ภาพนี้แหละครับ
อ่า ที่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณเอกราชจะได้มาอธิบายประเด็นเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดสมมติดูในส่วนของภาพรวมค่ะ
ครับครับ
ที่วันนี้ได้มีการสรุปออกมาแล้วนะคะ
ครับครับ
โครงสร้างคดีที่มีความผิดไปความความจริงหรือบิดเบือนหรือเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนคดีหรือไม่ค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับ คือคือในข้อข้อเท็จจริงที่เราได้ดูจากสำนวนและดูจากพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย เราเชื่อในความจริงจากสำนวนนะฮะและในหลักฐานเอกสารต่างๆเนี่ยว่าอันที่หนึ่งคือ คุณแตงโมเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตเพราะถูกใบพัดเรือนะเพราะนั้นแผลที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ที่ร่างกายคุณแตงโมจำนวนเป็นสิบแผลเนี่ย จากรายงานการตรวจพิสูจน์นิติเวชนิติวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยรวมทั้งการพิสูจน์หลักฐาน
ค่ะ
นะเราเชื่อว่าแผลนั้นไม่ใช่ไม่ใช่แผลที่เกิดจากใบพัดเรือเป็นแผลประเภทอื่นโดยเฉพาะ
ค่ะ
แผลที่อยู่บริเวณจุดสำคัญก็คือหัวเข่าด้านหน้าและด้านหลังทั้งด้านพับเข่าเนี่ย
ค่ะ
มันมีลักษณะที่ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ใช่บาดแผลจากพับเรือ
อืม
นะที่หัวเข่าก็มีลักษณะรอยช้ำถลอกเหมือนกับอะไรกระแทกหรือกดทับ
ค่ะ
นะเหมือนเหมือนกับเวลาเราคานที่พื้นแล้วขูดไปเป็นรอยถลอกแบบนั้นซึ่งไม่ใช่แผลพัดเรือแน่ไปพัดเรือแน่แต่รายงานของของแพทย์นิติเวชเนี่ย
ค่ะ อืม
มองว่าเป็นเป็นบาดแผลจากพัดเรืออย่างที่คุณหมอได้ได้พูดถึงนะฮะว่าเอได้ให้การจริงหรือเปล่าอะไรนะฮะนะฮะอันที่สองก็คือ
ค่ะ ค่ะ
คุณแตงโมเนี่ยเราตรวจจากพยานหลักฐานในคดีพบว่าคุณแตงโมดื่ม ดื่มไวน์เนี่ยน้อยที่สุดในบรรดาคนที่ไปทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าคุณแตงโมเมามากกว่าคนอื่นเนี่ยอันนี้เราพบว่าไม่น่าจะเป็นความจริง โดยเฉพาะประเด็นที่ ไปรับประทานอาหารที่บ้านครัวตานิด นะแล้วก็ ลงเรือแล่นมาแล้วมาถ่ายภาพที่บอกว่ามีการตกน้ำตรงนั้นตรงนี้นะเราพบว่า ในเอกสารของตำรวจเองเนี่ยและปากคำของพยานเนี่ย คุณแตงโมดื่มไวน์นิดเดียว นะในทางกลับกันเพื่อนคนอื่นนะเยอะ
ค่ะ
นะแต่คุณแตงโมนี่นิดเดียว ที่ว่าเยอะเพราะว่าก่อนที่จะมีภาพเรื่องนี้ตำรวจได้ไปสอบสวน นะจากภาพวงจรปิดของร้านแห่งหนึ่งที่เขาไปเติมน้ำมันเรือ แล้วพบการดื่มเรือไอ้ดื่มไวน์เนี่ย นะคนในเรือคุณแตงโมดื่มครั้งเดียวนอกนั้นดื่มเป็นสิบยี่สิบครั้งนะ
อืม
ยกแก้วดื่มเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงที่บอกว่าคุณแตงโมดื่มมากกว่าคนอื่นและใส่บอดี้สูทแล้วไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยอันนี้เรามองว่าความจริงไม่เป็นเช่นนั้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องของการปัสสาวะท้ายเรือที่เล่นแล่นอยู่แปดน็อตเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนี้มันสอดคล้องกับเรื่องบาดแผล
อืม
นะฮะเราก็พบว่าการนั่งท้ายเรือเนี่ย นะจากภาพที่มีการจำลองกันเกิดขึ้นเนี่ยนะที่ที่ทางมูลนิธิได้ดำเนินการร่วมกับคุณหมอธวัชชัยและคุณอัจฉริยะเนี่ย เราพบว่ามันทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่อาจเกิดบาดแผลได้เลยเพราะว่าเรือวิ่งแปดน็อตเนี่ยนะครับ เมื่อเรือแล่นนะณจุดที่หล่นเนี่ยนะฮะมันจะห่างไปทันทีหนึ่งวินาทีสี่เมตร
ค่ะ
เมื่อเป็นสี่เมตรเนี่ยโอกาสที่จะดูดกลับเข้าไปนะมันเป็นเรื่องไปเพราะใบพัดเรือจะผลักออก
อืม
นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้ก็มีมีข้อเท็จจริงจากแพทย์
ค่ะ
นะหลายท่านเช่นคุณหญิงพรทิพย์คุณหมอธวัชชัยคุณหมอสุรนสุรนรงค์อะไรเนี่ยฮะให้ข้อมูลไว้ว่าบาดแผลไม่น่าจะเกิดจากกรณีนี้เพราะว่าลักษณะใบพัดเรือเนี่ยมันมันมันไม่ใช่และอีกอย่างคุณหมอพรทิพย์ก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าคุณแตงโมจะโดนต้องตกจากหัวเรือ
อือฮึ
แล้วต้องตกในลักษณะเก้าสิบองศาขนานตัวเรือนะฮะแล้วก็จริงๆมันจะติดฟินก่อน
ค่ะ อืม
แล้วบาดแผลเนี่ยไม่ใช่บาดแผลแบบใบพัดเดียวถ้าเกิดบาดแผลนี้มันต้องเป็นใบพัดคู่ นะถ้าเป็นใบพัดคู่ก็ไม่ใช่ลักษณะเรือเรือโคบอลเรือเกิดเหตุอันนี้
ค่ะ
ทางเราได้ได้ข้อสรุปว่า เอ่อเรื่องปัสสาวะท้ายเรือนี่ไม่น่าจะเป็นความจริง
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วก็มีผมคิดว่ามี พยานที่ให้การเท็จเรื่องเหล่านี้ด้วยว่ามันทำได้นะฮะแต่ตำรวจเนี่ยไม่ยอมสอบ
อือฮึ
นะเพราะเขาบอกว่าเขาเคยทำมาแล้วเรือลำเดียวกันนี่แหละแต่ตำรวจก็จบแค่นั้นไม่ถามว่าทำยังไงแต่งกายยังไงเป็นยังไงคือไม่มีถ้าอ่านแล้วเนี่ยมันมีข้อสงสัยว่าทำยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เราเราก็ได้พบนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องประเด็นคนตกท้ายเรือแปดน็อตเนี่ยอันนี้อันนี้ค่อนข้างชัดอยู่แล้วมีการพิสูจน์ให้เห็นนะครับแล้วก็ภาพถ่ายที่สะพานพระรามแปดสี่ภาพนี่นะครับ
ค่ะ
มันมีภาพหนึ่งที่เป็นภาพเดี่ยวของคุณกติก
ได้ค่ะซึ่งเดี๋ยวภาพจะให้คุณเอกราชมา
นะฮะ
อืม
อ่ะ
ฉายรายละเอียดครั้งหนึ่ง
กลับไปภาพแรกก็ได้ครับกลับไปภาพแรกผมอธิบายนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
มีภาพเดี่ยวคุณกติก นะถ้ามีภาพเดี่ยวคุณกติก
หน้าแรกค่ะหน้าแรก
อ่ะ นั่นแหละอ่ะเห็นไหมครับด้านด้านซ้ายมือ
ครับ
แล้วก็มีภาพคู่อีกสี่ภาพที่ถ่ายคู่คุณแตงโม
ค่ะ อืม
นะสังเกตให้ดีมีแต่ภาพเดี่ยวของคุณกติกเท่านั้นที่อยู่ในสำนวนแต่ภาพเดี่ยวคุณแตงโมไม่ปรากฏที่สะพานพระรามแปดซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดผิดสังเกต
อื ม ค่ะ
นะฮะแล้วส่วนรายละเอียดภาพสี่ภาพที่ที่เอามาคู่คุณแตงโมเนี่ยก็มีข้อสงสัยซึ่งเอกราชก็ได้ตรวจพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นภาพตัดต่อเดี๋ยวคุณเอกราชคงอธิบายต่อ
ได้ค่ะ
นะครับก็อันนี้ก็คือคือ ประเด็นที่เป็นความจริงแล้วก็สำคัญคือ เอ่อไม่มีกล้องวงจรปิด อันไหนเลยที่ชี้ได้ว่าคุณแตงโมตกน้ำ
อืมค่ะ
ที่ตำรวจมาแต่ว่าตำรวจก็เชื่อว่าคุณแตงโมตกน้ำจากปากคำของ ของตัวผู้ต้องหาในในในเรือทั้งหมด
ค่ะอยากอยากให้อาจารย์สรุปประเด็นเรื่องว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีการบิดเบือนในคดีความอย่างไรเพราะเมลว่าตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องยื่นให้ DSI จากจากประเด็นของเราเนี่ย
นะ ครับ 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 คือประเด็นสำคัญที่ที่เราพบเรื่องการบิดเบือนหนึ่งก็คือเรื่องแผลเกิดจากใบพัดเรือ
ค่ะ
นะซึ่งคุณหมออธิบายต่อนะครับเรื่องแผลจากใบพัดเรือเนี่ยเราเราพิสูจน์และรู้แล้วว่า ไม่เป็นความจริง
อืม
นะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
ค่ะ
บางส่วนให้การไม่ตรงกันนะคือคือแพทย์นิติเวชเนี่ยบอกว่าโดนใบพัดเรือแต่พิสูจน์หลักฐานไม่พบ ดี เอ็น เอ ที่ใบพัดเรือเพราะฉะนั้นการที่บอกว่า
ค่ะ
ตกเรือและโดนใบพัดเรือเนี่ยมันจึงไม่มีหลักฐานที่เจ้าหน้าที่จะไปสันนิษฐานอย่างเด็ดขาดอย่างนั้นว่าจะโดนใบพัดเรือแล้วก็โดยพฤติการเนี่ยมันโดนไม่ได้ นะ ต่อมาก็คือมีการ เปลี่ยนโรงพยาบาลที่ตรวจนิติเวชอันนี้ก็เป็นประเด็นนะฮะการทดสอบเหตุการณ์ที่มีการทำโดยฝ่ายตำรวจเอง
ค่ะ
โดยทำโดยบุคคลภายนอกก็ดีที่ไม่เกี่ยวข้องก็ดีก็พบว่ามันเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเช่นเรือที่ใช้ซึ่งเป็นเรือสองใบพัดในการจำลองแต่ข้อที่จริงคือเรือที่ที่โดยสารไปเป็นเรือใบพัดเดี่ยวนะฮะซึ่งอันนี้แตกต่างเพราะว่าใบพัดมันจะหมุนสวนทางกันนะแล้วมันมีความแตกต่างสองก็คือเรือที่ไปทดลองเป็นเรือเป็นเรือเป็นเรืออินบอร์ดซึ่งเครื่องยนต์อยู่จะอยู่ใต้ท้องเรือไม่เห็นตัวเครื่องแต่เรือที่คุณแตงโมเรือโคบอลที่มีเรือเกิดเหตุเนี่ยเป็นเรือใบใบพัดเดี่ยวเครื่องยนต์อยู่ข้างนอกนะครับซึ่งอันนี้ก็พบว่ามีการเอาหลักฐานตัวนี้ไปใช้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะเพื่อเพื่อซักถามพยานหลักฐานหลายคน แล้วก็ ประเด็นสำคัญอันหนึ่งก็คือเราพบว่าบรรดาบุคคลที่อยู่บนเรือหลายคนมีโทรศัพท์หลายเครื่อง
อืม
นะฮะซึ่ง เราก็รู้กันว่าโทรศัพท์ในบางทีมีการถ่ายภาพมีการบันทึกเสียงมีอะไรอะไรหลายอย่างส่งไลน์ส่งข้อความนะฮะเราก็พบว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจพิสูจน์เฉพาะบางคนบางคนไม่ตรวจหรือบางคนมีหลายเครื่องตรวจเพียงแค่เครื่องเดียวไม่ตรวจให้ครบทุกเครื่อง
ค่ะ
นะแล้วก็ข้อสำคัญมีคนไม่ให้
อืม
ไม่ให้ไม่ให้ดูดข้อมูล ให้ดูแล้วแล้วแล้วเอากลับคืน